เป็นความเพลิดเพลินอย่างเงี้ยเหรอคะ ใช่ไหมครับ อ๋อ เป็นความเพลิดเพลิน เออเออเราอย่าไปขวางความเพลิดเพลินของเขานะคะ นิดหนึ่ง พร้อมไหมคะ ไม่ได้ถามคนที่จะตัด แต่ถามคนที่จะดูว่าพร้อมไหม พร้อมดูอยู่นะคะ สุดหล่อครับ ใกล้พี่ได้แต่ว่าน้องอย่าชนพี่นะ พี่ใช้มีดอยู่ เชฟ
นั่นแหละเวลาที่แม่ร้องไห้
นี่เลยอะ ไม่ได้แถมให้นะคะ ไม่ได้แถมเลือด ไม่ได้แถมอะไรต่างๆให้นะคะ เอ่อ แต่ถ้าอยากได้แจ้งได้ เดี๋ยวเอามีดมาตัดให้
เรากำลังจะก่อร่างสร้างตัวอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังจะสร้างตึก กำลัง กำลังจะมีมาไม่ตัดโค้งเข้าอย่างนี้นะคะ ไม่ตัดโค้งเข้าไป แล้วก็จริงๆเลยอะค่ะ มันอยู่กับการดูแลด้วย ทุกอาทิตย์เราต้องเขี่ยทำความสะอาดออกมา ทุกคนเลย ไม่ใช่ว่าคนที่เป็นหรือคนที่ไม่เป็น ส่วนใหญ่คนที่เป็นเล็บขบอาจจะปล่อยปละละเลย ไม่ได้ดูแล หรือถ้าดูแลก็ ตัดสั้นเกินไป อ่า คนที่เป็นประเภทเห็นขาวๆขึ้นมาไม่ได้ อ่ะเล็บชัดยาวละ ตัดหน่อยนึง ตัดไปตัดมา ตัดไปตัดมา มันสั้นเข้าสั้นเข้า ตัดสั้นเกินไปก็ไม่ได้ และไม่ตัดเลยเหมือนคุณลูกค้าท่านเมื่อกี้หกเดือนไม่ตัดเลย อันนั้นก็ไม่ได้ เอ่อ พยายามดูแลสัก อาทิตย์ละครั้งเขี่ยทำความสะอาดออก อันนี้หายไหมครับ
ได้ครับ
ไม่คิดถึงพี่แล้วนะ ซื้อนี่เลย
สองเดือนมาใหม่ครับ
อีกสองเดือนเหรอ
ได้ได้ได้ คิดถึงก็เป็นมาทำสปาก็ได้ ทาสีก็ได้ ทาสีพี่ก็ทาให้ได้นะ เอาไหม เอาไหม <laughs> ทาสีก็ได้นะคะ เสียงอู้อี้อู้อี้นิดนึงนะคะ ไม่ค่อยสบาย แต่ว่าไม่ได้เป็นโรคติดต่อนะคะ เป็นทอนซิลเฉยๆ เนี่ยพอตัดเข้าสั้นเข้าไปอย่างนี้ มันก็จะเป็นอ่ะล่าล่าสุดก้มดูเท้าตัวเอง ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่านะ เลิกลักแล้วหนึ่ง <laughs> อันนี้เอากลับบ้านไหมครับ
ไม่ครับ
อ่าคุณแม่ให้พี่เนาะ กำลังใจเยอะจังเลย เราไม่เจ็บแล้ว
เหรอรอบที่แล้วมันมานี่ รอบรอบนั้นมันหลายเดือน รอบนั้นเกือบเกือบปีนะ
ใช่ค่ะใช่
กลับมาอีกทีหนึ่ง
ใหญ่ๆกล้ามปูใหญ่เลยอะ
ใช่ใช่
กลับมาอีกทีหนึ่งทะลุ
บวม
ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องแถมให้พี่มาเป็นทะลุนะครับ เออเราพูดคุยกันดีๆได้นะคะ <laughs> เหมือนแบบเหมือนมี challenge ตลอดเวลา